สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม แจกลิงก์เอมนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะฮะ แบบมินิเกมหรรษานะฮะ นี่ Epic มินิเกมนะฮะ วันนี้ครับเราจะมา เอาชีวิตรอดจาก มินิเกมกันฮะดูกันว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ ก่อนที่จะไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ มินิเกมต่อไป หนีออกจากตึก คืออะไรกัน นี่ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ยเป็นเบคอนมาเลย ถือว่าไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าดีนะ โอเค ไม่นี่ ยังไงครับ ให้เราทำอะไร ให้เราวิ่งไปเหรอด้านหลังใครวะ วิ่งไปไหน ข้างหน้าเหมือนจะมีออปปี้นะฮะ เฮ้ย โหระเบิดครับระเบิด เดี๋ยวขึ้นไปก่อน น่าเป็นออปปี้นะ ไอ้เชี่ยกูตก ทุกคนผมตก โอ้โห โอ้โห ออปปี้ผมกากครับโทษที โอเคครับ โอ้โห โอ้โห ชิบหายละ เดี๋ยวรีบไปรีบไปรีบไป โอ้เพื่อนตก bye bye เพื่อน ฝันดีครับ โอ้ย โอ้โห ไปไม่ได้ เฮ้ย ทางตันปะเนี่ย อ๋อ ไปได้ไปได้ เฮ้ย มึงไปดิ โอเค โอเคครับ ไปไปไปไอ้เหี้ยกูตก ทุกคนผมตก ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป ติดอะไรเนี่ย โอเคครับ โอ้โห ตก โอ้โห ไม่รอดแล้วไง ยากว่ะ14 วิเอ้ยเอ้ย ต้องรีบไปฮะ โอ้โห เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยรีบไปรีบไป เฮ้ย โอ้โห ยังไงยังไง โอเค สั่งนี้มา เอ้ย โอเคครับ เรามาในด่านต่อไปกันแล้วนะฮะ โคจรฉกจับ โอเค นี่มายืนเต้นอะไรเนี่ย โอเค เรามาด่านนี้นะฮะ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะฮะ ด่านที่แล้วก็ไม่ค่อยยากนะ โอเค อยากด่านนี้ยังไง ให้เรากิ้งเหรอ ยังไง เฮ้ย มีคนอยู่ด้านบนฮะ เฮ้ย อ๋อ มันจะจับ ห้ามโดนเรา เฮ้ย เดี๋ยวห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดน อย่านะจ๊ะ อุ้ย กลับหลัง กลับหลัง เฮ้ย มันมาทางนี้ ไม่นะ เฮ้ย มึงจะกลับหลัง โอ้ มันมาครับ เราต้องเดินหน้าไปนะฮะ เพื่อนมึงมาติดอะไรกันตรงนี้ โอ้โห เฮ้ย ผมเกือบ โอ้เกือบเมื่อกี้แบบ น่าจะเป็นบั๊กแล้ว ชิบหายเกือบโดน เฮ้ย ไปหลัง ไปหลัง เฮ้ย เพื่อนมึงมาทำไมเนี่ย มันมาหน้า มันมาหน้า ไปดิ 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 โอ้โห แล้วทำไมมึงกิ้งช้าขนาดนี้ โอเคครับ รีบไป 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 แม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ย คือมึงจะช้าไปไหน ไปแล้วจ้า ไม่โดนไม่โดนงามครับงาม เฮ้ยเพื่อนมึงติดที่อะไรมึงเนี่ย เอ้ยเกือบเกือบเกือบสวย รอดครับรอด ยังไงล่ะ รอดมาด่านหนึ่งนะฮะชนะโอเค ด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ อ้าว ค้างโอเคมา กี่ค้างนิดนึงนะ เปลี่ยนสีกระเบื้อง อ๋อแบบว่าเปลี่ยนแบบแดงแดงน้ำเงินใช่ไหมใครเยอะสุดก็ชนะไปโอเค ด่านนี้นี่แบบว่าเราน่าจะชิวๆกันอยู่นะฮะ ผมมีทริคนึงฮะ ก็คือเหยียบสองสีนะฮะสองสีรวมกัน ผมหาที่ก่อนนะ ตรงนี้พอได้ แล้วก็เลี้ยวขวาไปนี่นะฮะ มันตรงกันสองสีอย่างนี้โอเคงาม จำแล้วนำไปใช้ นี่ได้เยอะเลยนะฮะ ได้โคตรเยอะ บอกเลยผมแบกอะตัวแบกอยู่นี่ครับบอกเลย ตัวแบกอยู่นี่อะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนจัดจัดจัดเอาเดี๋ยวดิ เอาเดี๋ยวดิ จัดเลยเพื่อนจัดเลย ชิวๆ โอเคครับเราน่าจะต้องเดินสอง งามงามงามเฮ้ยตรงนู้นเยอะตรงนู้นเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเราเก็บสองครับ นี่เก็บสองบอกเลย โอ้โหสีน้ำเงินโคตรเยอะ เยอะนะบอกเลยว่าเยอะนะ เยอะนะครับ โอเคตอนนี้เหมือนจะใกล้ครบแล้วฮะ เวลา1 วิเรียบร้อยชนะ โอ้โหได้มา30 เหรียญฮะ แล้วร้านค้าตอนนี้เรามี100 เหรียญนะฮะ อ๋อเหมือนว่าจะเอาไปซื้ออาหาร แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะฮะวิน้องหมูน่ารัก แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ โอ้โหข้อความ น่าเบื่อน่าสงสารอะไรอย่างนี้นะ โอเคแต่ต่อไป หอกสี่ทิศ เข้ามาแทงนะฮะเดี๋ยว ไกลมาก โอเคครับเหมือนว่ามันจะแบบว่าเลือกสักหนึ่งทางใช่ไหม อุ้ยมาทางนี้เราต้องแอบนะ รอดรอด ห้ามตายแล้วกันนะครับ อุ้ยมาทางนี้ ตรงนี้แล้วจ้า โอเคครับ มาทางไหนอีก ทางนี้ก็มาตรงนี้สิโหหอกมาช้ามาก เกือบโดนเมื่อกี้ โอ้ทางนี้ก็มาทางนี้สิจ๊ะเพื่อนแตก ยังไงทางบนยังไม่มาเลยนะ เรียบร้อยแม่งมาแล้ว ยังพอไหวอยู่ ทางนี้มา พอได้นะ โอเคชิวๆครับ14วิสุดท้ายตรงนี้มาครับ จัดไปมาตรงนี้ โหตัวละครแม่งเล็กชิบหาย โอเคตรงนี้มา รอดยังรอดครับผมยังรอด โอ้เรียบร้อยชิวๆครับด่านนี้ ง่ายๆ โอเค ด่านต่อไปกันเลยนะฮะจะมาอีก4วิสุดท้าย4 3 2 1มา ขยับและดัน คืออะไร ขยับและดัน ขยับหินเหรอ มันรู้เหมือนกันนะฮะ ขยับอะไร ไปรู้กันเลย อ๋อเหมือนแบบดันใช่ไหมคืออะไรอะ ดันยังไงดันไปด้านหน้าเหรอ กดด้านหน้ากดหลังอะไรยังไงกดมั่วแม่งเลย อ๋อมันให้กด2อันเหรออ้าวอย่างนี้ผมก็รู้สิ ตังก็กดรัวๆเลยครับ โอ้กดรัวๆเลยบอกเลย เฮ้ยเพื่อนมันจะแซงว่ะตังก็ ต้องเร็วครับต้องเร็วเร็วสุดขีดครับ โทรศัพท์กูแม่งนะ โอ้โหสวย ได้เที่ยวไหร่โอ้โหไม่ติดลำดับเลยว่ะ แม่งเอ้ย โถ่เกิน ไม่เป็นไรครับ มาดูด่านต่อไปกันเลยนะฮะ โหแม่งเล่นเร็วชิบหาย ด่านอะไร หลบหลีกระเบิด My god ต้องหลบหลีกระเบิดอีกแล้วเหรอ ด่านแรกกูก็ไม่รอดแล้วนะ ยานอวกาศ หลบหลบหลบหลีกหลบ พูดยากจัง ยังไงอ๋อมีคนกำลังบังคับ อ๋อให้เลือกระเบิดใช่ไหมว่าแบบตกมาตรงไหน ว่าไงอุ้ยชิบหายละมันมาตรงไหนวะโอเคโอเค มันแบบดูยากว่ะ โอเควิ่งมาฝั่งนี้ โอเคไม่โดนครับ อย่างง่ายๆอยู่ โอเคโอเคระเบิดมันน่าจะมีดีเลย์นะ มันไม่ได้แบบระเบิดเร็วอะไรขนาดนั้นนะ ยังพอได้ เดี๋ยว โอ้โหกูตายไอชิบหาย โอ้ my god โอเคครับตอนนี้มาแล้ว ด่านต่อไปฟุตบอลฟีเวอร์ว่ะ น่าจะเป็นด่านฟุตบอลนะเหมือนให้เราเตะแย่งกันใช่ไหม เตะปกติมั้งนะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ จะอยู่สีไหนกันขอชนะแล้วกันนะเพราะว่านักบอลระดับโลกอ๋อบอลอยู่ตรงนี้ โหรีบเลยรีบเลยโหจะให้เตะกันใช่ไหม ขอแล้วกันนะ ไอ้เชี่ยไม่โดนเฮ้ยแม่งเลี้ยงเก่งจัดเฮ้ยวิ่งเร็วเกินโอ้โห โหดจัด มาโอ้โหแม่งแย่ง โอ้โหเกิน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  ไหนวะเนี่ยโอ้โหบอลบอลบอลโอ้โหแม่งเข้าอีกแล้ว ทีมกูกระจอกจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่อ้าว อะไรวะ คือก็เกินไปว่ะ เฮ้ยขอ ไอ้เหี้ยสีแดงแม่งตึงว่ะ มานี่ ผมว่าแม่งน่าจะแพ้แล้วแหละโอ้ my god แตกอีกแล้ว โอ้โหวันนี้จะได้ปะเนี่ยเฮ้ยมึงเกินไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเกิน ขอกูบ้าง เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้สวยสวย บอลแม่งเกินโอ้ย เล่นมาเยอะแล้ว แม่งหัวร้อนเลยกู โอ้โห อีกสักอันแล้วกันนะ ฟาดที่บล็อก ห้าม ฟาดเหรอไม่แน่ใจว่าคืออะไร นะ เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินอีกแล้วนะฮะเป็นคนละฝั่ง อยู่สีน้ำเงินอีกแล้ว ทำอะไรอ่ะ ขุดอันนี้เหรอ ขุดอันไหนยังไง ขุดอะไรวะ ขุดอะไร อ๋อ ขุดไอ้พวกนี้ โอเคเข้าใจแล้ว ต้องอยู่คนละฝั่งเว้ย โหมา งามอยู่ มาฝั่งผมบ้างดิ ฝั่งนู้นไม่มีใครเอาเลยเหรอ เอาดิ เอาดิวะ เอาสิ ไม่ตอก ฝั่งนู้นเยอะมากครับ โหฝั่งผมไม่มีเลยว่ะฝั่ง ด้านล่างไม่มีเลย หน้ามีอะไปกับเพื่อนดีกว่า ทิวไปมึงมีนะโอ้โห เฮ้ยทำไมตอกไม่ได้อีกแล้ว โหขึ้นมาเยอะมาก มันคืออะไรวะเนี่ยเพื่อนช่วยตอกไป โอ้เรียบร้อย โอ้ยสีแดงมึงเยอะเกิน141บล็อก กับ94เหรอ โอ้โหอะไรวะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาก่อนครับบายเจอกันคลิปหน้าครับ